สบายด
สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับสองสาวฝาแฝดคนทำมาหากินเหมือนเดิมเนาะกับซีรีส์หลังบ้าน
หลังบ้าน หลังบ้านหกเนาะแฮกแคกไม่ทุกคน
คือมื้อนี้เฮาสองคนมาอยู่บ้านหลังเก่าเนาะ
แม่น
มีหลายคนอาจถามมาว่าอาการของพ่อกับแม่เป็นจังใดแด้ตอนนี้เนาะ เราจะมาเล่าอาการพ่อกับแม่ให้ฟังเลยเนาะคือสำหรับอ่าตอนนั้นได้ถ่ายไปเนาะ หลายคนก็เป็นห่วงพ่อกับแม่แห้งแหงเนาะก็ต้องขอขอบใจเด้อที่คอยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแฝดเนาะคือตอนนั้นท่านก็มีแต่ทางพ่อกับแม่มีแต่เจ็บกับเจ็บเนาะ
แม่น
มีแต่ทุกคนให้กำลังใจบอกน้องแฝดว่าสู้ๆก็ต้องขอขอบใจทุกคนเด้อที่คอยให้กำลังใจเขาเนาะแล้วอาการของแม่ตอนนี้เนาะ ก็ได้หายไปแล้วมีมีแต่ว่าอาการไหม้ขึ้นมานะทุกคนอาการไหม้ก็คืออาการอ่า
อาการแม่เป็นไข้เป็นหวัดทันได้หายไปละ
หายไปแล้วมีแต่อาการเจ็บเอว
ตอนนี้คืออาการเจ็บแอวขึ้นมาเนาะเพราะว่า
อืมแม่เจ็บเอว
แม่นซุมื้อนี้น้องบอมก็ยังได้นวดให้แม่อยู่เนาะ เพราะว่าแม่หันเจ็บสลัง
เจ็บเส้นสลังไปไปเฮ็ดอ่าไปคลินิกมือนั้นเนาะได้เพิ่นได้กวดให้ไปเอ็ดโกให้แม่เพิ่นว่าแม่หันเป็นอ่าเจ็บเส้นบ่อยากให้คิดหลายเพิ่นว่าสิคนอาจบ่ฮู้เนาะบางคนเนาะคือแม่อ่ำเป็นครูสอนเด้อทุกคนแม่อ่ำเป็นครูสอนแต่สมัยแม่อ่า
แม่น
อยู่สำเหนือเนาะแม่แม่ซ้ำให้ฟังว่าแม่เป็นครูสอนอยู่สำเหนือมาแล้วแล้วมาเอาพ่ออยู่พี่เนาะมีพ่อเอาแม่กับฮู้แม่เอาพ่อกับฮู้เนาะตอนนี้
แม่น
<laughs> แล้วแม่หันได้ออกการช่วงนั้นเนาะช่วงระยะที่แม่เรียนเอกสารนะแล้วแม่บ่ได้ไปเรียนโตแล้วแม่ก็เลยว่าได้ออกแล้วมาระยะที่แม่แม่ได้ส่งคนเฮาเนาะแม่สามให้ฟังแล้วแม่จึงไปเรียนการใหม่จึงได้นานได้กินบำนาญเนาะประมาณนี้แล้วแม่หันไปสอนไปสอนกะบ่ได้สอนผู้ใหญ่ได้สอนปหนึ่ง
แม่น
<laughs> สอนไม่ได้สอนคนลาวอีกได้สอนอ่าเผ่าม้ง
เข้ามง
เดี๋ยวจึงเหตุการณ์แบบนี้เนาะแล้วแม่หันเพิ่นบอกว่าแม่บ่ต้องใส่หัวคิดหลายเด้อแล้วบ่ต้องหย่อนัก สำหรับอาการแม่ประมาณนี้เนาะท่านหมอเพิ่นได้แนะนำตอนนี้ก็คือแม่หันกินยาอยู่เนาะกับเป็นโรคเบาหวานของแม่นะ
แม่น แต่ว่าของแม่หันเพิ่มขึ้นมาอีกเมื่อคืนนี้น้องบอมก็ตกใจแหงเนาะ คือเมื่อคืนนี้แม่หัน
เมื่อคืนเราก็ได้ตรวจให้แม่อีก
ทวงเนาะ แม่ทวง ทวงว่าอัน คือว่าแม่ตุ้ยเนาะว่าสิ
ขา
คือว่าแม่ตุ้ยเนาะ
ขาแม่ตุ้ย
แล้วแม่หันลองบีบขาเบิ่งแล้วขาบวมทุกคน ตกใจแหงเนาะว่าเป็นหยังขาแม่จึงบวม แม่หันมีอาการตุ้ยขึ้น แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสาเหตุอิหยังหรือเป็นน้ำขาบวม บ่ บ่เข้าใจคือกัน
ส่วนอาการพ่อเนาะอาการของพ่อก็คืออ่าถ้าสิเทียบใส่กับตะกี้นะทุกคนก็คือดีขึ้นหลายแห่งแล้วดีขึ้นหลายแต่ว่าอาการยังคือเจ็บขาเพราะว่าสิยังแบบคือแบบสิมีอีหยังขาอยู่ไหนฮั่นแบบยังเป็นหนองอยู่เบาะประมาณนี้เนาะ
แม่น ยังคัดยังเคืองอยู่
ยังคัดยังเคืองแต่ว่าพ่อหันฝืนฝืนหาเงินเพราะว่า ผู้ผู้ชายนะก็มีแต่พ่อเนาะส่วนพี่ชายก็ไปทำงาน แล้วก็มีแต่ลูกค่ะลูกสองคนก็มีแต่น้องแฝดเนาะส่วนอีกลูกสองคนท่านไปเฮ็ดอ่าไปเฮ็ดเวียกอยู่อ่าต่างแขวง เขาก็เลยว่าได้บืนช่วยเวียกพ่อเนาะเขาก็ดังที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละพากันไปสวนยางเนาะ แล้ว ช่วงนี้ก็คือช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่อกับแม่ก็ยังปรึกษากันอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพ่อก็อ่ายังเจ็บขาอยู่ส่วนแม่ก็เจ็บแอวอยู่เขาก็เลยว่ายังบ่ฮู้เทื่อว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพราะว่าอีกมอๆนี่ก็สิได้ซักข้าวกาแล้ว
แม่น
ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพ่อกับแม่ว่าสิซักข้าวกา แต่ว่ายังคิดอยู่ว่าสิจ้างคนบ่หรือสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราสิถ่ายทำบรรยากาศให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนว่าเป็นจั่งใดสิได้จ้างบ่เนาะ ส่วนคนมาอ่าซักข้าวกานี้ดังที่ทุกคนได้เห็นปีกาเนาะสามมือจึงซักแล้วเพราะว่าอ่าครอบครัวของเราก็มีแต่สี่คนเนาะแล้วคือว่าเป็นอย่างบ่เห็นใครมาช่วยมาช่วยแต่ว่ากะเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นเนาะคือฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของไผของเรานะ
ต่างคนต่างมีหน้าที่
ตกมือ แม่นตกมือเดียวกันหมดเลยก็เลยว่าบางคนก็บ่หันมาช่วยหั้นนะญาติพี่น้องก็ได้เนาะก็เลยว่าได้เฮ็ดสี่คนก็คือสามมื้อจึงแล้วคันว่าเฮ็ดสี่คนแล้วสามมื้อจึงแล้วหั้นนะพ่อก็พัดว่ายังอาเจ็บขาแม่ก็พัดว่าเจ็บเอวจากบ่ฮู้ว่าสิจักมื้อบัดนี้เนาะ แล้วเราก็เลยว่าได้สิได้เซาะคนมาตึมใช้น้องแฝดนี่เนาะแล้วก็ช่วยกันซัก ประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> วันนี้ก็มาเล่าเหตุการณ์พ่อกับแม่เจ็บเอวอาอาการป่วยพ่อกับแม่พร้อมเนาะหลายคนอาจสิถามกันเข้ามาแล้วน้องแฝดก็มาตอบแล้วเด้อคลิปนี้หลายคนให้กำลังใจครอบครัวเขาหลายหลายเนาะ
แม่น
แล้ววันนี้เนาะอันที่สำคัญไปคือเรื่องนั้นกะน้องแฝดได้เล่าไปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่เนาะน้องบอกน้องดูดีใจแหงเนาะแล้วก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเนาะที่เพิ่นได้สนับสนุนอุดหนุนอ่าน้องบอมน้องดูเนาะสิว่า
อุดหนุนเรื่องหยัง
สิว่าประมาณใดน้องบอม
<laughs> สนับสนุนช่วยเหลือน้องบอมน้องยู
เมตตา เมตตาเราสองคนเนาะก็คือได้ฝากเงินมาให้พวกเราเนาะทุกคนดีใจแห้งๆเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนหลายๆเด้อ
แม่น ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่เมตตาพวกเราสองคนเนาะได้ฝากเงินมาให้แล้วอ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้หันเป็นจำนวนเงินอยู่ สามพัน กับสองร้อยเนาะ
แม่น
ทุกคนอาจจะถามว่าเงินจำนวนนี้น้องบอมน้องยูสิเอาไปเฮ็ดหยังก็คือเงินจำนวนนี้เนาะเฮาสิเก็บเฮา
น้อง น้องบอมน้องยูขอเก็บไว้
ขอเก็บไว้อ่าเก็บไว้เป็นเงินบาทแบบนี้เลยเนาะจะบ่แตกเอาเป็นเงินกีบเนาะจะเก็บไว้เป็นเงินบาทเนื่องจากว่าตอนนี้คือเงินอ่าลาวอ่อนค่าแหงเนาะเฮาก็เลยว่า
แม่น
อาจะเก็บไปซื้อกล้อง GoPro เนาะหลายคนอาจจะเห็นว่ากล้อง GoPro ของน้องแฝดก็คือพังแล้วตอนนี้ใช้การบ่ได้เนาะเฮาถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เอาโทรศัพท์ถ่ายเด้อคือเฮาอยากได้กล้อง GoPro เนาะเพื่อระยะการแบบออกไปแบบเฮาขึ้นภูลุยป่าอย่างซี่นะแบบเฮาไปนั่นไปนี่เนาะทุกคนเพื่อมันจะบกัน
แม่น
เพื่อมันจะกันสั่นเนาะสำหรับกล้องนี้น้องยูจับไปอาจสิอ่า
สั่น
สั่นอยู่แต่ว่ามันจะมีการสั่นของตัวแล้ว แต่ว่ามันจะบ่สะดวกสบายเท่ากล้องเนาะเฮาก็เลยว่าเก็บเงินบาทเนาะที่ที่อ่าหลายคนอาจถามว่าสิเก็บไปเฮ็ดหยังก็คือเก็บไปซื้อกล้อง GoPro เนาะ
แม่นเพราะว่าคันเราสิเอาเงินสิเอาเงินกีบไปซื้อ
เพื่อ
เพราะว่าแต่ว่ากองหันเพิ่นเป็นตีเป็นเงินบาทนะทุกคนเพิ่นไล่เป็นเงินบาท
ตีเป็นเงิน แม่นกองให้เพิ่นไล่เป็นเงินบาท
แม่น
ถ้าเราเอาเงินกีบไปซื้อก็คือราคาแพงแฮงเนาะ แล้วเป็นอย่างคือว่าเอาอ่าคือบ่ไปแลกเอาคือเอาไปแลกเอานี่ก็คือราคาแพงคือเก่าอีกเนาะคือเอาบาทมาแลกกีบหั่นนะบาทจะได้อยู่หลายอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเอากีบไปแลกบาทนี่แห้งพุ่งขึ้นสูงอีก
งงงงคิดว่า
งงแม่นบ่งงแม่นบ่
เอาบาทมาแลกเงินกีบแล้วเงินกีบจะได้หลาย
อ่าน้องบอม อืม
แต่ว่าเราจะเอาเงินกีบนี่ไปแลกเงินบาท
นี่
แต่ว่าเงิน
เงินกีบเฮาก็พุ่งขึ้นสูงจึงไปแลกเงินบาทได้ประมาณนี้
แม่น เงินกีบเราก็สิหลาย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 เติบหั้นนะเนาะจึงไปแลกเงินบาทได้ประมาณสี่เดี๋ยวนี้ก็สี่แสนสี่แสนหกแล้วเนาะสี่แสนหกสิบเนาะขึ้นขึ้นแท้ขึ้นว่าทุกคน กะต่อพันหนึ่งโอ้ขึ้นแพงขนาดเราก็เลยว่า
เฮาก็เลยว่าเก็บเงินบาทไว้ไปซื้อกล้องเนาะ
เก็บเงินบาทแม่น เขาว่ากองหาอยู่ที่ลาวที่เพิ่นตีเป็นเงินบาทเนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิเอารุ่นใดแล้วก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะว่าสิซื้ออ่าแนวใดเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เฮายังทอนเงินบ่ทันได้นะยังคิดไปบ่ฮอด
แม่น เราก็ทอนทอนอ่าก็มีส่วนจำเป็นเราก็ออกมาใช้ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้พ่อกับแม่ก็ป่วยแด่บ่สบายแด่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใกล้สิฮอดยามฤดูหนาวเด้เนาะเราก็ต้องเก็บทอนไว้
ประมาณนี้ทุกคนน้องบอกน้องยูคือดีใจแฮงแล้วก็ซาบซึ้งน้ำใจคนไทยเมื่อทุกคนเนาะที่คอยช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอด
แม่น
เด้อบ่ว่าสิตั้งแต่เขาเริ่มเฮ็ด YouTube หั้นแหละมีปัญหาเริ่มแรกๆเนาะมีแต่อ่าพี่ๆเอื้อยๆน้องทุกคนเนาะบ่ฮอดบ่ทิ้งกันจนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังเมตตาพวกเราสองคนอยู่เนาะเฮาก็ดีใจเด้อที่มีผู้อาพี่ๆ เอฟ ซี อยู่กับน้องบอมน้องยูไปแบบนี้ดนๆเด้อเนาะ
แม่นบ่ว่าจะคอยกดไลค์กดแชร์คอยคอมเมนต์คอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือในทุกๆภาคส่วนนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอขอบคุณเด้อ
แม่น
แล้วก็อื่นขออวยพรให้คุณลุงเนาะเพิ่นบ่ขอออกนามไปซื้อเออเพิ่นบ่ขอออกนามสงฆ์เนาะบ่ขอออกนามสงฆ์ให้ล่ะ
บ่ขอออกนามประสงค์
เออ บ่ขอออกนามประสงค์ชื่อเนาะน้องบอมน้องยูก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงครอบครัวก็สุขภาพแข็งแรงเนาะเจ็บอย่าสุใดไข้อย่าสุมีส่งให้น้องบอมซ้ำใดก็ขอให้เพิ่นได้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อส่งมาให้ครอบครัวของเฮา
แม่น ขอให้อยู่ดีมีแฮงครอบครัวก็อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อสุขภาพแข็งแรงเมื่อทุกคนเนาะขอให้ครอบครัวมีสุขภาพขอให้ครอบครัวมีความสุขหลายๆนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อ
ขอบใจคุณลุงหลายๆเนาะที่อ่าคอยช่วยเหลือเนาะบ่ว่าสิเป็นคุณลุงทุกทุกคนเนาะที่คอยอ่ะเมตตาน้องบอมน้องยูและคุณลุงคุณป้าเอื้อยอ้ายทุกคนเลยน้องบอมน้องยูก็ซาบซึ้งใจอีหลีได้บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนอ่าทุกคนจังใดเนาะคือเมตตาเฮามาโดยตลอดเลย
แม่น
น้องบอมน้องยูก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเนาะทุกทุกคนเลยแหละที่คอยติดตาม
แม่น ซาบซึ้งน้ำใจอีหลีเนาะเพราะว่า
ติดตามและอ่าสนับสนุนเฮามานี่เนาะ
กะเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นคอยคอมเมนต์คอยแชทมาคอยคอยโทรอ่ะบ่แม่น
คอยโทรคอยแชท
คอยแชทมาคอยโทรมาคอยมาโปะอ่ะมาให้กำลังใจน้องบอมน้องยูมาโดยตลอดเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนาะขอขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณเด้อเดี๋ยวมื้อนี้เฮากะมาขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วเฮากะสิได้ไปเวียกต่อเนาะก็คือมื้อนี้เฮากับพ่อก็ได้ร่วมกันไว้แล้วว่าสิออกไปขีดยางถ้าบ่ไปก็คือฝนตกอยู่ตลอดเนาะช่วงนี้ลองสารฝนตกบ่หยุดบ่เซาเลยถ้ามีโอกาสฟ้าแดดมื้อใดก็คือฝนบ่ตกละหิบแล่นไปเนาะไปขีดถ้าฝนมาก็คือมื้อนั้นท่านไปขีดแล้วเนาะมื้อนั้นไปขีดยางคือฝนตกมาเอาเกือบบ่ทันเนาะทุกคนคือไปขีด
แม่น <laughs> เพราะว่ามีแต่สองสองคนเฮา
ไป สามคนขีดสองคนซีดน้ำส้มแต่อย่างคือว่าสองคนซีดน้ำส้มคือพ่อหันเฮาให้แต่พ่อขีดเนาะขีดแล้วเฮาน้องบอมน้องยูกะสีแบบอ่าซีดขีดแล้วกับพนันละมาพักผ่อนแล้วก็ไปซีดน้ำส้มให้พ่อซีดก็คืออ่าตัดหญ้าหันได้แต่หกแถวมื้อนั้นเนาะตัดหญ้าได้แต่หกแถวก็คือพ่อเจ็บเอวแหงแล้วก็ปะเนาะแล้วบัดนี้ เฮาก็เลยว่าปะไปจังซั่นแล้วน้องบอมน้องยูก็เลยว่าสิไปซีดเนาะหลังจากที่ขีดแล้วคือพ่อหันซีดบ่ได้เพราะว่ามันมีเครือเขาขี่เครือเขาแล้วพ่อขาเกาะไปแล้วคือล้มบุบบัดเดียวโลดเฮาก็เลยว่าจักหน่อยสิเจ็บแฮงก่อนเก่าแล้วน้องบอมน้องยู
แม่น ย่างหลายก็เคืองขาแด่
น้องบอมน้องยูก็เลยว่าสิพากันซีดเนาะเลยให้พ่อพักผ่อน
น้องแฝดท่านขอให้พ่อไปคู่เนาะแม่น
ไปอยู่คู่เพราะว่าอยู่อ่าส่วนใหญ่ของเขาอยู่ไกลอยู่ไกลหมู่บ้านขึ้นภู
พ่อหันพ่อหันอยากไปคู่ แม่นถึงว่าเฮ็ดบ่ได้น้องน้องแฝดก็ว่าถือถือว่าเฮ็ดบ่ได้ก็ไปคู่ก็ได้และเถอะเพราะว่าอยู่เทิงภูหัน
คัน คันให้พ่อหันว่าให้เฮาไปสองคนบ่อยากให้ไปเฮาก็เลยว่าให้พ่อไปอยู่คูประมาณนี้ ไปอยู่ของภู
บ่แม่นบ่แม่นพวกเราบังคับเนาะคือพ่อไปเนาะ
คือ
<laughs> พ่อไปเองทุกคน
คืออยู่ภูหันบ่ฮู้ว่าสิมีผู้ดีหรือผู้ร้ายเนาะเพราะว่าสมัยนี้เฮาบ่ฮู้เนาะฮู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจคนเนาะเฮาก็เลยว่าย้านเนาะทุกคนเพราะว่ามีช่วงหนึ่งหันเพิ่นเอาอ่าคนแบบจังใดอ่าคนแบบ
แม่น
แบบเพิ่นเอ็ดเวียกอยู่แต่เพิ่นเป็นแบบจิตใจหั้นนะจิตใจเพิ่นเป็นคนแบบนึงหั้นนะอะไรไปเฮอ่าตัดหญ้าอยู่ถึงสวนยางเฮาหันเฮาก็เลยว่าบกกล้าเนาะช่วงช่วงนั้นหันก็คือไปนอนอยู่สวนยางเฮาหันแน่ระยานเพิ่นกลับไปแบบลึงเคยเด้หันนะระยานกลับไปแล้วไปโพกันอยู่นั่นแล้วสิตกใจเดี๋ยวก็เลยว่าพ่อว่าสิไปคูพ่อไปคูแล้วพ่อหันบ่อ่านบ่ซีดน้ำส้มสิขีดซวยจังใดก็ขอบใจทุกๆคนและก็คุณลุงทางฝั่งไทยเนาะที่ฝากเงินมาให้ครอบครัวน้องแฝดเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย